โค้ชอ๊อตอัปเดตอาการ วิภาวี หลังผ่าตัดลุ้นหายทันรายการสำคัญ เฮดโค้ช volleyball หญิงไทยยก วิภาวีสีทอง คนสำคัญของทีมเผยข่าวดีผ่าตัดหัวเข่าเป็นที่เรียบร้อย วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่วิภาวีสีทองหัวเสา volleyball หญิงทีมชาติไทยได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่า เอ ซี เอล ฉีกขาดและหมอนรองกระดูกด้านนอกเสียหายระหว่างลงเล่นให้ต้นสังกัดอย่างฮุนไดฮิลสเตรทในศึกโคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุด โค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน volleyball หญิงทีมชาติไทยเปิดเผยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของวิภาวีเข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยเตรียมไปเดินทางไปเยี่ยมที่เกาหลีใต้ โค้ชอ๊อตกล่าวว่าเมื่อเช้าได้คุยกันเพิ่งผ่าตัดเสร็จไปเมื่อวานนี้การผ่าตัดราบรื่นดีเป็นกำลังใจให้เขา โดยในเคสของวิภาวีต้องติดตามและตามความคิดเห็นของแพทย์ในเบื้องต้นจะรักษาและกายภาพประมาณ สอง เดือนที่เกาหลีในต้นเดือนหน้าผมจะไปเยี่ยมต้องรอดูว่าจะหายทันชิงแชมป์โลกไหมเพราะเขาก็เป็นคนสำคัญของไทยณตอนนี้ volleyball หญิงทีมชาติไทยเริ่มต้นโปรแกรมแข่งขันวินเนส สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่ มิถุนายน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ส่วน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแข่งขันวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด